นักข่าวเขาถามเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรี ซึ่งพวกเราก็ระแคะระคายกันมา โดยปกติของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่คุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี พอผ่านมา6 เดือนเนี่ย ธรรมเนียมปฏิบัติของพรรคเพื่อไทย ธรรมเนียมปฏิบัติของคุณทักษิณชินวัตรเขาจะสลับปรับเปลี่ยนตำแหน่งรัฐมนตรีกัน นี่เกิดมาตั้งแต่ยุคไทยรักไทยตั้งแต่ทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะอะไรครับ เหตุเพราะว่าทักษิณชินวัตร ไปรับปากรับคำไปตกปากรับคำไว้กับกลุ่มต่างๆไว้เยอะว่าเมื่อเข้ามาได้เป็นรัฐบาลถ้าสนับสนุนให้ทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีคุณก็จะได้โควต้าตำแหน่งรัฐมนตรีไปครอง นี่คือลักษณะพิเศษของการตอบแทนบุญคุณโดยตำแหน่งทางการเมือง คือไปขอให้เขาช่วยเดินสายไปให้เขาช่วยพอมันหลายกลุ่มหลายก้อน มันมีคนเยอะกว่าตำแหน่ง วิธีการบริหารของทักษิณชินวัตรที่ผ่านมาตั้งแต่เป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีก็คือพอผ่านมา6 เดือน ก็ปรับคนโน้นออกเอาคนนี้เข้าแทนเพื่อหมุนเวียนตำแหน่งเก้าอี้ ไม่ได้ดูคนตามความสามารถใครควรอยู่ตำแหน่งไหน แต่เป็นการพิจารณาคนตามโควต้าที่ควรจะให้ ดังนั้นมันจึงเห็นการบริหารแบบ6 เดือนปรับคณะรัฐมนตรี เราจึงไม่แปลกว่าพอปรับคณะรัฐมนตรีชุดที่2ที่ คุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี เราจึงมีชื่อพิชิตชื่นบานขึ้นมาทันทีจำได้ไหม การปรับคณะรัฐมนตรีอยู่ที่ทักษิณชินวัตรตามเงื่อนไขที่ผมบอกไปว่ามันอยู่ที่ว่าไปรับปากใครมาบ้าง วันนี้การเมืองไม่ได้ดูที่คุณสมบัติไม่ได้ดูที่ความสามารถของบุคคล อย่างที่ผมสรุปเมื่อวานว่าท้ายที่สุดแล้วคุณจะปรับกี่ตำแหน่งเอาคนมากี่คนจะมีพรรคร่วมกี่พรรค สุดท้ายนโยบายแต่ละพรรคที่หาเสียงไว้พับทิ้งและโยนทิ้งได้เลยเผาทิ้งก็ได้ เพราะเมื่อมาร่วมรัฐบาลพรรคเพื่อไทย คนที่เป็นหัวหน้าและสั่งการเด็ดขาดอยู่คนเดียวคือทักษิณชินวัตร ไอ้นโยบายพรรคแต่ละพรรคที่ไปหาเสียงไว้ตอนคุณจะตั้งรัฐบาลจับมือกันบอกว่ามีนโยบายเหมือนกันคล้ายกัน มันโกหกทั้งนั้นน่ะ วันนี้คุณเห็นนโยบายรัฐที่มาจากพรรคร่วมรัฐบาลไหม ไม่ว่าภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติพรรคประชาธิปัตย์ ชาติไทยพัฒนา เอามารวมกันสิมาดูนโยบายสิมันมีนโยบายแต่ละพรรคพรรคไหนที่ถือว่าเป็นนโยบายรัฐบ้าง ก็เห็นแต่มีนโยบายบ่อนคาสิโนเป็นนโยบายเร่งด่วน เห็น MOU 44 เป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐ ให้เช่าที่ 99 ปีเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐให้เช่าคอนโดได้ 75% เป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐทั้งนั้นน่ะ มีพรรคไหนหาเสียงไว้บ้าง ดังนั้นเนี่ยพอแกแถลงขวาเราต้องดักซ้ายแถลงซ้ายไปดักขวา แกแถลงบอกว่าจะบินไปกัมพูชา ไม่ได้มีเรื่องการตกลง MOU 44 วาระที่คณะรัฐมนตรีรับรองมีสองเรื่องวันนี้ รับรองในฐานะวาระจร เอาเข้าครม.เป็นวาระพิเศษไม่ได้มีในวาระปกติ เพื่อรองรับวาระที่นายกรัฐมนตรีต้องบินไปกัมพูชาหนึ่ง เป็นการรับรองเรื่องการลงนามความร่วมมือ ระหว่างไทยกัมพูชา เรื่องป้องกันมลพิษ จากกัมพูชาความหมายนี่ กลิ่นควันจากกัมพูชาที่จะ หมุนเข้ามายังภาคตะวันออกของประเทศไทย สองความร่วมมือเรื่องของการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาผ่านจังหวัดจันทบุรี นี่เป็นสองเรื่องที่ครม.รับรองวันนี้แต่อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ไง พอเขาแถลงขวาเนี่ยเราต้องดักซ้าย แถลงซ้ายต้องดักขวาพอแถลงบอกไม่มีวาระเรื่อง MOU 44 เราควรรีบไปดักเรื่อง MOU 44 ใช่ไม่ใช่ เพราะอะไรเพราะที่ผ่านมา เราไม่ได้เชื่อใจและไม่ไว้วางใจรัฐบาลชุดนี้เลย ไอ้หน้าชาก็ไปเจรจาเรื่องที่เป็นมติครม.รับรองสองเรื่อง แต่หลังฉากล่ะ เนื่องจากว่าปตท.มันช้ำแล้วปตท.มันช้ำแล้วถูกปฏิเสธจากสังคม ก็เลยต้องตั้งองค์ขึ้นมาใหม่แต่งทรงขึ้นมาใหม่ องค์ที่ดีที่สุดตอนนี้ก็นี่แหละ วิธีการแรกก็ให้คนเข้าไป ซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ ขั้นตอนที่สองก็ตัดองค์ทรงเครื่อง ให้บุคคลเข้าไปนั่งเป็นบอร์ดบริหารในบริษัทบางจาก พอเข้าไปนั่งกว่าซื้อหุ้นเสร็จ ก็ เตรียมตัวในการที่จะได้สัมปทาน ในผลประโยชน์ทับซ้อนในผลประโยชน์ที่อ้างว่ามีการทับซ้อน ในแหล่งก๊าซระหว่างไทยกัมพูชา จริงไม่จริงต้องตั้งคำถามไปไม่ใช่ข้อกล่าวหาเป็นการตั้งคำถามผ่านเวทีว่ากันว่ามันไม่ใช่50-50ไอ้50-50มันเป็นข้อตกลงว่ากัมพูชา50ไทย50ทั้งที่คนไทยบอกว่าไม่ใช่50-50มันเป็นของไทย 100% แต่คนที่อาจจะได้ 100% เลยตาม 50-50 คือบริษัทที่ผมว่านี้ใช่หรือไม่นายกรัฐมนตรี พอเขาบินไปกัมพูชามันเอาความหวาดระแวงของพวกเราพกติดเครื่องบินไปด้วย เพราะเราไม่ไว้ใจเขาเลย ไม่ไว้ใจเพราะเขาบอกขวาไปซ้ายไม่ไว้ใจทั้งรัฐบาลไทยและไม่ไว้ใจทั้งรัฐบาลกัมพูชา วันนี้เขาก็บอกประกาศชัดเจน หลังจากนี้2 เดือน ให้สสพรรคเพื่อไทย ลงไปพบไปทำความเข้าใจกับพี่น้องในพื้นที่ของตัวเอง เรื่องที่หนึ่ง ไปทำความเข้าใจเรื่อง Entertainment Complex ไปอธิบายให้พี่น้องในพื้นที่ให้ทราบว่าประเทศจะพัฒนาได้ต้องมีคาสิโน เรื่องที่สองที่ให้สสทุกคนต้องไปอธิบายคือเรื่องนิรโทษกรรม ผมถึงบอกว่าสองเรื่องนี้ เขาไม่ถอยแน่ๆ เขาจะใช้เวลา2 เดือนที่เหลืออยู่เดินหน้าเรื่องนี้อย่างเต็มที่เผลอๆวันที่3 กรกฎาคมที่จะเปิดประชุมสมัยสภาเปิดขึ้นเนี่ย เขาก็คงคิดว่า2 เดือนพี่น้องทำงานเต็มที่แม้แต่วันนี้เองเขาก็พูดไปแล้วว่าสสลงพื้นที่กันมาเนี่ย ชาวบ้านเห็นด้วยเป็นจำนวนมาก เผลอๆวันที่3เขาก็จะบอกว่าไม่มีคนคัดค้านแล้ววันที่3เปิดประชุมมาพิจารณาเรื่องคาสิโนเรื่องแรกเลย นี่ผมก็ประเมินกันอยู่หลายคนก็บอกว่าถ้าแน่จริงก็พิจารณากันวันที่3เลย มันก็จะเป็นวันที่รัฐบาลไม่สามารถต้านทานเสียงของพี่น้องประชาชนได้ เอาให้มันบวกกันบวกกับนิรโทษกรรมไปเลย ดูซิว่าเมื่อพิจารณา2 วาระ2 เรื่องไปพร้อมๆกันเนี่ยระหว่างรัฐบาลกับพี่น้องประชาชนใครจะมีอายุยืนมากกว่ากันใช่ไม่ใช่ วาระพรุ่งนี้พี่น้องครับ พรุ่งนี้นี่ เรื่องชั้น14ที่คปท.ที่พวกเราตามกันมาตั้งแต่22 สิงหาปี 66 ความยุติธรรมที่ถูกทำลายลงไปจากน้ำมือเพียงคนคนเดียวกลายเป็นบ่อเกิดแห่งหายนะตามมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นคาสิโนก็เกิดมาจากทักษิณชินวัตรใช่ไม่ใช่ MOU 44 ฟื้นขึ้นมา 50-50 ก็คำพูดของทักษิณชินวัตร ดังนั้นนี่ต้นตอของปัญหาของประเทศตอนนี้คือทักษิณชินวัตร เราต้องรีบคืนทักษิณชินวัตรสู่เรือนจำใช่ไหม คนที่จะคืนความเป็นธรรมให้ได้ปปช.เดินช้าเหมือนเต่าเดินเต่าคลาน แพทยสภาผู้รักษาจรรยาบรรณสูงสุดต้องมีจรรยาบรรณสูงสุดก็เหมือนจะถูกแทรกแซง ดังนั้นเนี่ยเป็นหน้าที่ของพวกเราที่ การเมืองภาคประชาชนต้องไปทำให้ความใสสะอาดของประเทศของกระบวนการยุติธรรมมันเกิดขึ้นให้ได้ พรุ่งนี้เราก็จะไปแพทยสภา มีวาระที่แพทยสภาต้องเร่ง ชุดอนุกรรมการที่มีนายแพทย์อมรอาจารย์อมรเป็นประธานสอบข้อเท็จจริง มันมีประเด็นที่อาจารย์ต้องดำเนินการให้รอบด้าน มันมีข้อท้วงติงมาจากฝ่ายกฎหมาย บอกว่าถ้าอาจารย์อนุกรรมการที่สอบข้อเท็จจริง ต้องเชิญทักษิณชินวัตรในฐานะผู้เสียหายเนี่ยเข้ามาสอบปากคำด้วย ให้มันครบองค์ประกอบ เพราะก่อนหน้านี้มีกรณีที่มีการตั้งอนุขึ้นมาสอบข้อเท็จจริง ผู้เสียหายกลับมาฟ้องชุดไต่สวน ศาลปกครองบอกว่าการไต่สวนไม่ชอบด้วยกฎหมาย เพราะผู้เสียหายไม่ถูกเชิญมาให้คำปากคำหรือมาอธิบายคำร้องนั้นถูกตีตกไปทันที ดังนั้นเนี่ยข้อกฎหมายมันมีรายละเอียดอยู่ ดังนั้นพรุ่งนี้เราก็จะไปบอกอาจารย์อมรในฐานะประธานอนุกรรมการบอกว่า ให้ทำหนังสือเชิญทักษิณชินวัตรมาชี้แจงด้วย ถึงแม้ตัวเจ้าตัวจะไม่มา แต่หลักฐานการเชิญมันมี หลักฐานว่าได้เชิญทักษิณมันปรากฏขึ้นมาแล้ว แล้วทักษิณไม่ได้ให้ความร่วมมือ พอไม่ให้ความร่วมมือ มันก็เป็นว่าทักษิณไม่ได้ให้ความร่วมมือคำร้องหรือการตรวจสอบก็ชอบด้วยกฎหมายทันที ไม่ได้ตกออกไป ดังนั้นพรุ่งนี้เราก็จะยื่นเรื่องนี้ แพทยสภาก็จะปฏิเสธไม่ได้ เพราะมันก็จะกลายเป็นหลักฐานว่ามีคณะบุคคล มีกลุ่มบุคคลนำโดยคปท.กองทัพธรรมสปปส.ได้มายื่นร้องให้แพทยสภาเชิญทักษิณไปสอบแล้ว นี่มันก็พันกันตามกฎหมายตามขั้นตอน ดังนั้นพรุ่งนี้9 โมงเช้านี่ เราเจอกันที่นี่ เจอกันที่นี่เคลื่อนขบวนไปด้วยรถไปที่แพทยสภาที่กระทรวงสาธารณสุข